もうね、มะเขือเทศ
ใช่ เอามาหนึ่งลูก เอามาหนึ่ง
เช้านี้ทำเบนโตะให้พี่ไอน่าไปทัศนศึกษาที่โรงหนังสือพิมพ์ค่ะ ตอนนี้น้องมานะก็มาถึงบ้านนะคะ ก็รีบล้างมือแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ลูกแม่เอเนี่ยใส่เครื่องแบบนักเรียนนะคะ แล้วเวลาเด็กๆใส่เครื่องแบบนักเรียนเนี่ยจะต้องใส่เสื้อซับในก่อนเสมอค่ะ จะได้ไม่เปื้อนเหงื่อมากเนาะ แล้วหน้าหนาวเนี่ยจะดีหน่อยคือโรงเรียนเขาอนุญาตให้ใส่กางเกงเลกกิ้งได้ค่ะ ตอนนี้น้องมานะก็กำลังแขวนเสื้อแขวนกางเกงนะคะ เอาไปผึ่งไว้ค่ะ พี่เอนาถึงบ้านแล้วกำลังจะออกไปเรียนพิเศษค่ะ
あ、まだ感じないかね。
แล้วแม่อยากทำต้มยำนะคะ ขาดมะเขือเทศน้องมานะก็เลยอาสาจะไปซื้อให้ พี่เอนาก็เป็นห่วงน้องก็เลยเขียนรายการให้น้องอย่างละเอียดค่ะ
今から、今日お使いに行ってきたものの紹介をします。
はい。
アイスクリーム、なんかスーパーカップ
はい。
で、
มีอะไรบ้าง
今日は、みかんで、
ไหน mini tomato
ミニトマト、
มะเขือเทศ
まかて、
มะเขือเทศ
まかて、
ใช่ ไหนดูรายการที่พี่น่าสั่ง
で、
อาริกาโตเนะ
あれ、バイバイ。
ใช่
え？
วันนี้ตั้งใจจะทำต้มยำกระดูกอ่อนนะคะ เป็นกระดูกหมูเนาะ แล้วก็ทำไก่ทอดคาราอาเกะให้เด็กๆค่ะ
ほら、美味しそう。
少ないから全部食べ。
ต้มยำกระดูกหมูเสร็จแล้วค่ะ แม่เอ๊ยังไม่ใส่พริกนะคะ เพราะว่าเด็กๆกินด้วยเนาะเช้านี้แบ่งบ๊วยดองไปให้คุณปู่คุณย่านะคะ อันนี้นะ บ๊วยดองเนี่ยสามีทำเองค่ะ ป๊าป๊าไอน่าจังเป็นคนทำนะ สีสวยน่าอร่อยเชียว วันเสาร์ตอนเช้านะคะ ก็ชิลๆอยู่บ้านค่ะ กว่าจะออกบ้านได้ก็เกือบเที่ยงค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เริ่มหิวกันแล้ว ก็เลยตัดสินใจมาร้านนี้ค่ะ นากาซากิจัมป่องนะคะ ก็เป็นอาหารประเภทเมนูเส้นๆค่ะ และเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านนั่นก็คือเส้นจัมป่องนั่นเองค่ะ สามีแม่เอชอบมากๆเลยนะ ส่วนตู้เหลืองๆที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ก็เป็นตู้ขายสินค้าอัตโนมัติค่ะ คือสินค้าของร้านนะคะ เราสามารถซื้อกลับบ้านก็ได้ค่ะ เขาขาย 24 ชั่วโมงเลยนะ
これでいい？
皿うどんセット。
ดูเมนูกันค่ะ แม่เอชอบกินซาลาอุด้งนะ เป็นคล้ายๆกับราดหน้าหมี่กรอบบ้านเราอะค่ะ อันนี้เป็นเซตเด็กของน้องมะนะนะคะ และนี่ก็เป็นเซตเด็กของไอน่าจังค่ะ เยอะมากเลยนะแม่เอคิดว่า แต่พี่ไอน่ากินหมดแน่นอน พี่ไอน่ากับปาปานะคะ ก็สั่งเส้นจำป่องนะคะ ส่วนแม่เอกับมานะคุงเนี่ยสั่งสละอุด้งค่ะ แม่เอเนี่ยชอบจินตนาการว่าสละอุด้งเนี่ยคล้ายราดหน้าหมี่กรอบบ้านเรานะคะ แต่จริงๆอ่ะไม่เหมือนหรอกค่ะ ความรู้สึกว่าคล้ายเฉยๆค่ะ
ไม่
イェーイ。マー君危ない。待て。
อืม
かわいい。
ถึงเวลาต้องไปจ่ายตลาดกันแล้วค่ะ
なんかこう、美味しそう。ベビーカステラ美味しそう。
เอามาหนึ่งลูกเอามาหนึ่งอีปักกุ
だってさ、みかんみたい。
はい、入れて。
ママ。
大変だ。
今日は持ってきてないの。うん。
เข้าบ้านแล้วค่ะ ก็เตรียมอาหารง่ายๆค่ะ วันนี้จะทำเกี๊ยวซ่ากินกันค่ะ เตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วแม่เอ๊ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของป๊าป๊ากับเด็กๆนะคะ ในการห่อเกี๊ยวเนาะ น้องมานะก็อยากจะทำด้วย มาดูกันค่ะว่าฝีมือการห่อเกี๊ยวของเด็กๆเป็นยังไงบ้างเอ่ย ให้ทายว่าอันไหนเป็นฝีมือของป๊าป๊า อันไหนเป็นฝีมือของมานะคุงค่ะ เย็นนี้นอกจากเกี๊ยวซ่าแล้วแม่เอก็ทำเมนูเสริมค่ะ เป็นเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลาของโปรดของเด็กๆค่ะ
あげない。食べたい。ハプね。うん、食べたい、食べたくない、どっち？
今まで食べた餃子の中
นี่คือมื้อเที่ยงวันอาทิตย์ง่ายๆของบ้านแม่เอค่ะ แม่เอผัดหมี่โคราชนะคะ แล้วก็ตำแครอท ส่วนปีกไก่ทอดน้ำปลานี่เหลือจากเมื่อวานแม่เอก็มาอุ่นให้เด็กๆกินนะคะ แม่เออยู่บ้านรีดผ้าค่ะวันนี้ ส่วนพี่ไอน่าออกไปเล่นมากับเพื่อนๆนะคะ ขากลับบอกว่าเห็นตุ๊กตาน่ารักเลยอยากซื้อมาฝากน้องค่ะ ก็มีคนละตัวสองพี่น้องค่ะ
ご視聴ありがとうございます。またね。